ดอกนี้ที่คุมไว้เป็นดอกตัวผู้นะคะ ดอกตัวเมียจะเป็นแบบนี้ จะมีลูกด้านล่าง มีดอกอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้คือดอกตัวผู้นะคะ จะมีละอองเกสรอยู่ด้านในนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ อันนี้คือดอกตัวเมียนะคะ แล้วก็เอาละอองผสมไปแบบนี้ค่ะ ผสมให้ครบทุกกลีบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เชือกที่เรามัดไว้นะคะ เพื่อคุมดอกนะคะ ตอนที่เราผสมแล้ว เพื่อไม่ให้แมลงตัวอื่นมาผสมต่อจากเรานะคะ แล้วก็การคลุมถุงแบบนี้ก็ ป้องกันแมงวันทองนะคะ ที่สวนเราแมงวันทองเยอะ ก็จะคลุมไว้แบบนี้ เพื่อไม่ให้เขาเจาะลูกนะคะ เราก็จะได้ติดโดยสมบูรณ์นะคะ ดอกนี้ยังไม่บานนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ซูกินี่สีเหลือง ยังไม่บานก็จะคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ คิดว่าจะบานวันนี้ไม่บานนะคะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ส่วนดอกตัวผู้นี้ที่คลุมไว้ตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาบานก่อนดอกนี้นะคะ ก็จะเลือก ดอกใหม่ ไว้ผสมพรุ่งนี้นะคะ ก็จะคลุมไว้เหมือนเดิม วิธีดูดอกที่จะผสมได้นะคะ ดอกจะมีกลีบเหลืองขึ้นนะคะ เขาจะค่อยๆบานนะคะ แบบนี้จะมีกลีบเหลืองเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ กลีบดอกจะเหลือง ตัวผู้เหมือนกันนะคะ กลีบดอกจะเหลืองก็คือจะบานนะคะ ก็เลือกไว้ อุ้ยลูกสวยมากเลย แถวนี้ได้อยู่ ไม่ค่อยชื้น ดอกนี้เกสรเยอะมากเลยละออง ว้าว แบบนี้คือติดนะคะ หลังผสมวันแรกนะคะ วิธีดูก็ง่ายๆ ดอกจุกนี้จะเหี่ยวลงนะคะ แล้วผลจะใหญ่ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ใสขึ้นนะคะ นี่คือติดนะคะ ถ้าไม่ติดลูกตรงนี้จะเหี่ยวนะคะ เราได้แล้วซูกินี่ผลสีเขียวลูกแรกของเรา ถอดหมวกออกนะคะ กลีบดอกนะคะ ที่เราผสมไว้ ถอดออกจากผลนะคะ แล้วก็ห่อไว้ใหม่ ลูกใสเลยนะคะ ขยายใหญ่ขึ้นด้วย แล้วก็มีลูกอีกเต็มเลยนะคะ รอผสม